ช่วง คุณแม่ขอแนะ
นี่นา
อืม
มีคุณแม่หลายๆคนน่ะเจอปัญหาเรื่องผื่นผ้าอ้อมเราจะทำไงดี
โอ้โหนี่ปัญหาโลกแตกของแม่ๆเลยนะ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ขอแนะนะคะ ก็เลยมีคำแนะนำดีๆจาก Bepanthen เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผิวเด็กนั้นบอบบางไม่เหมือนผิวผู้ใหญ่นะคะ การที่ต้องเจอกับความเปียกชื้น หรือสิ่งที่ทำให้เกิดการระคายเคือง ก็จะทำให้เกิดผดผื่นได้ง่าย ทำให้ลูกน้อยไม่สบายตัว โดยเฉพาะผิวบริเวณก้นที่ต้องสวมผ้าอ้อมอยู่บ่อยๆ ดังนั้นในช่วงคุณแม่ขอแนะวันนี้ มีเรื่องราวเกี่ยวกับผื่นผ้าอ้อมคืออะไร และอาจส่งผลต่อ IQ หรือ EQ ในลูกน้อยอย่างไรบ้าง โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงหทัยทิพย์ ชัยประภา กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด โรงพยาบาลสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนล มาให้ความรู้กันค่ะ
ก็ ผื่นของเด็กทารกนะคะเราก็จะแบ่งออกเป็นว่าอาจจะเป็นกลุ่มของติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อนะคะซึ่งในกลุ่มของที่ไม่ติดเชื้อเนี่ยโดยมากที่เราจะพบกันทั่วๆไปก็คือเป็นผื่นอับชื้นนะคะตามผิวหนังทั่วๆไปบริเวณที่มีเหงื่อได้โดยเฉพาะบริเวณที่เราใส่ผ้าอ้อมก็จะเจอผื่นลักษณะผื่นอับชื้นได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าบริเวณที่เหงื่อออกนะคะตามรักแร้หรือว่าบริเวณหลังบริเวณซอกคอก็สามารถพบได้ทั่วๆไป ส่วนถ้าเป็นผื่นที่ติดเชื้อนะคะโดยมากก็มักจะติดเชื้อจากผิวหนังของเราเองนี่แหละค่ะซึ่งก็เป็นกลุ่มจำพวกของเชื้อสแตฟหรือว่าเชื้อรานะคะก็สามารถพบได้ทั่วๆไปเหมือนกันโดยมากมักจะเป็นผื่นอับชื้นก่อนแล้วก็ค่อยเป็นผื่นติดเชื้อตามมาทีหลังนะคะ ผื่นผ้าอ้อมนะคะตามตัวเลยก็คือมักจะเป็นผื่นบริเวณที่เราใส่ผ้าอ้อมแต่ว่าบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมเนี่ยจะเป็นมากที่สุดเพราะว่าจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างอับชื้นบ่อยนะคะตลอดทั้งวัน ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็ถ้ามีการดูแลที่ดีนะคะเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆมีการใช้ผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวได้ ค่อนข้างถูกต้องเนี่ย 2-3 วันผื่นมักจะค่อยๆดีขึ้นนะคะยกเว้นว่าถ้าเราดูแลไม่ถูกต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่บ่อยการอับชื้นที่ยังเกิดขึ้นอยู่ก็ยังคงเป็นต่อเนื่องซึ่งอันนี้อาจจะทำให้มีเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราเนี่ยเข้ามา ทำให้เด็กมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็ในกรณีถ้าเด็กเป็นผื่นผ้าอ้อมเนี่ยนะคะเขาก็จะเกิดอาการระคายเคืองนะคะตรงบริเวณที่เป็นผื่นค่อนข้างเยอะนะคะก็จะมีผลทำให้เด็กเขาเนี่ยมีอาการหงุดหงิดนะคะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยอาจจะมีอาการแสบคันแล้วก็ระคายเคืองค่อนข้างเยอะมากเนี่ย พอส่งผลถึงอารมณ์เขาเนี่ยก็จะทำให้การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอื่นๆตามมาเนี่ยก็จะ มีผลกระทบด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมที่เป็นผ้าปกติหรือเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยนะคะ เวลาลูกฉี่หรืออุจจาระเลยเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนเลยทันทีนะคะ ไม่ควรจะทิ้งไว้เวลานาน เพราะว่าอุจจาระและปัสสาวะเนี่ยมันจะไปเพิ่มทำให้เกิดการระคายเคืองบริเวณที่เป็นผื่นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้มีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะเป็นปัญหาทำให้เกิดการระคายเคืองค่อนข้างนาน
สำหรับวิธีการป้องกันผื่นผ้าอ้อมสามารถทำได้โดยดูแลผิวหนังบริเวณที่ใส่ผ้าอ้อมอย่างถูกต้อง แนะนำให้ผู้ปกครองทำความสะอาดผิวเด็กด้วยน้ำเปล่า หรืออาจใช้สบู่อ่อนของเด็กที่ไม่มีฟองมาก แล้วซับด้วยผ้าเบาๆให้แห้ง หลังจากทำความสะอาดผิวแล้วควรทาด้วยออยเมนต์ที่มีการบำรุงของโปรวิตามิน B5 ก่อนสวมผ้าอ้อมทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวหนังสัมผัสกับสารเคมี ความชื้น และช่วยลดการเสียดสี หากเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบผิวที่เหมาะสม จะช่วยลดผื่นบริเวณนี้ได้ค่ะ